สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการ SOMDEJ NA SRIRACHA CHANNEL นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ ต้องบอกตรงๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์นี้ มักจะมากับคำว่าห้ามกินไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านของโรคเกาต์นะคะ มาให้ความรู้กับเรานะคะ ในวันนี้ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอสิริมานะคะ ชื่อเล่นว่าหมอแอมนะคะ หมอก็เป็นอายุรแพทย์โรคข้อแล้วก็รูมาติซึมนะคะ โดยโรคเกาต์เนี่ยก็เป็นโรคที่คนไข้มาพบหมอบ่อยมากๆเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้คนไข้ที่มาโรงพยาบาลสมเด็จมาด้วยโรคเกาต์เยอะมากไหมคะคุณหมอ
ค่ะ อืม เยอะมากค่ะเอาเป็นว่าที่หมอตรวจเนี่ยจะมีทุกวันค่ะ อย่างน้อยเนี่ยต้องแบบมากกว่า5คนค่ะ
มากกว่า5คนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาที่ปวดโรคเกาต์เนี่ยค่ะ มันจะไปปวดตรงส่วนไหนของร่างกายของเรามั่งคะคุณหมอ
ค่ะอาการปวดข้อนะคะถ้าเป็นจากโรคเกาต์เองนะคะมันจะมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะปวดข้อล่างๆของร่างกายนะคะโดยข้อที่แบบเจอได้บ่อยเนี่ยคือเขาเรียกว่าตัว first MTP ค่ะคือบริเวณนิ้วโป้งเท้านั่นเองนะคะแล้วก็อย่างอื่นๆที่เจอได้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของตัวข้อเท้าหรือว่าข้อเข่าค่ะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นมากจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ข้อข้างล่างๆค่ะก็จะมาเป็นข้อบนๆด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นจุดสังเกตแรกๆมันจะเป็นข้อล่างๆค่ะคือต่ำกว่าเอวลงไปนั่นเองค่ะ
ต่ำกว่าเอวลงไป ก็คือมันจะปวดตามข้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วอาการที่มันจะปวดเนี่ยค่ะ มันจะกำเริบช่วงไหนบ้างคะอาการเกาต์เนี่ยค่ะ
ค่ะอาการกำเริบนะคะส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นคนไข้ที่มีประวัติแบบเป็นโรคเกาต์มาก่อนนะคะหรือว่า ไปตรวจสุขภาพเนี่ยแล้วพบว่ามีค่ายูริกสูงนะคะแล้วก็เวลาที่มันจะกำเริบเนี่ยค่ะเราก็ต้องดูว่าอะไรเนี่ยเป็นปัจจัยให้ยูริกนะคะหรือว่ากรดยูริกที่เป็นกรดเกาต์เนี่ยมันขึ้นในลักษณะฉับพลันมันก็จะทำให้เกาต์กำเริบนั่นเองนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อย่างเช่นคนไข้เนี่ยไปกินอาหารมื้อใหญ่ๆมาค่ะสังเกตนะคะถ้าแบบไปกินบุฟเฟ่เนื้อย่างหมูกระทะต่างๆไปแบบปาร์ตี้ช่วงปีใหม่อย่างหลังปีใหม่มาเนี่ยค่ะดื่มเบียร์ดื่มเหล้าพวกนี้ค่ะก็จะแบบทำให้โรคกำเริบขึ้นมานะคะหรือบางคนเนี่ยค่ะคือใช้เยอะๆค่ะเช่นขับรถนะคะออกกำลังกายที่มันมีการกระแทกของบริเวณข้อเยอะๆนะคะพวกนี้ก็จะทำให้เกาต์กำเริบได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มคนไข้ที่อายุเยอะๆแล้วมานอนโรงพยาบาลค่ะพวกนี้นะคะก็ทำให้เกาต์เนี่ยกำเริบได้เหมือนกันค่ะ
ก็
เยอะเลย
เยอะเลยนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่
ค่ะ
สูงอายุที่จะมา
ก็มีตั้งแต่วัยกลางคนถึงวัยสูงอายุค่ะแต่ว่าก็จะ จุดที่เหมือนกับกระตุ้นให้ปวดเกาต์เนี่ยมันก็จะต่างกัน อย่างถ้าเกิดคนไข้ที่เขาเป็นวัยรุ่นหรือวัยกลางคนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะไปปาร์ตี้ไปอะไรก็จะมักจะเป็นหลังจากปาร์ตี้ไปกินอะไรมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเจ็บไข้ไม่สบายก็อาจจะมานอนโรงพยาบาลด้วยภาวะอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระตุ้นแบบมีการกำเริบในโรงพยาบาลประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมก็มาทั้งจากอาหารด้วยนะคะแล้วก็มาทั้งจากโรคประจำตัวด้วยอะค่ะ
ใช่ จากกิจกรรมต่างๆเยอะอยู่ค่ะ
<laughs> โดยเฉพาะกิจกรรมปาร์ตี้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคคุณหมอคะแล้วเรามีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลพวกนี้อย่างไรได้บ้างคะ
อืม ค่ะอันแรกนะคะก็คือการรักษาเนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2เฟสหลักๆนะคะ
อืม ค่ะ
อันแรกก็คือเป็นการรักษาช่วงที่คนไข้เนี่ยมีอาการปวดข้อแบบฉับพลันนะคะเราก็จะต้องลดการอักเสบปวดข้อณตรงนั้นก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเป็นการรักษาในระยะยาวอย่างที่เราบอกกันว่าตัวเกาเองเนี่ยจะสัมพันธ์กับตัวกรดยูริกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นในเฟสของการที่ต้องลดกรดยูริกให้อยู่ในระดับปกติมันจะได้ไม่เกิดการกระตุ้นให้ปวดข้อบ่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ อืมแบบนี้ต้องทานยาด้วยไหมคะคุณหมอ
ค่ะทีนี้ทานยาเนี่ยทุกคนต้องกินยาลดกรดยูริกหรือเปล่าก็มั่นจะมีข้อบ่งชี้อยู่นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนปวดมาครั้งแรกแล้วกินเลยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมักจะต้องปวดมากกว่า2ครั้งต่อปีค่ะ
ใช ค่ะ อืม สองครั้งต่อปีค่ะ
ใช่ถึงจะเริ่มกินยาลดกรดยูริกนะคะหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้ปวดแต่ว่ามีก้อนเป็นตุ่มๆตามร่างกายอะค่ะที่เรียกว่าโทไฟอันเนี้ยจะเริ่มการรักษาเลยเพราะถือว่ามันมีตัว
ค่ะ
load ของตัวเกาต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่
อืม
ตัวเกาต์เนี่ยมันไปลงที่ไตค่ะทำให้มีภาวะไตเสื่อม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยตัวเกาต์เนี่ยไม่ได้ไป ตกตะกอนที่ข้อแต่ไปตกตะกอนเป็นนิ่วที่ไตแทนอันนี้ก็จะต้องให้รับการรักษาในการลดกรดยูริกเลยค่ะ
อ๋อก็คือเมื่อเราเกิดอาการพวกเนี้ยยาลดกรดยูริกก็คือจะต้องเข้ามาช่วยในเรื่องพวกนี้อืม
เข้ามาแล้วค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้มันแบบเกิดซ้ำนะคะหรือว่า
อืม
ไม่ให้แบบว่ามีปัญหาอื่นๆตามมาประมาณนี้ค่ะเราก็ต้องป้องกันไว้ค่ะ
อืม แล้ว ระดับกรดยูริกตรงถึงขั้นไหนถึงเราจะต้องได้รับยาตัวนี้คะคุณหมอ
อืม จริงๆค่ะตัวเลขที่ชัดเจนนะคะมันจะไม่ได้มีขนาดนั้นเราจะรักษาตามอาการกับตัวมีก้อนมีอะไรอย่างที่หมอบอกหรือว่าไตไม่ดีมากกว่าค่ะแต่ว่าเราจะรักษาให้ได้ถึงเท่าไหร่อันนั้นเป็นเป้าหมายมากกว่านะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่ก็คือเราต้องรักษาลงมาเนี่ยให้เกาต์เนี่ยค่ะถ้าเป็นอาการทั่วไปเนี่ยยูริกควรที่จะต้องน้อยกว่า6ค่ะ
หกอืม
ค่ะแต่ถ้ามันมีก้อนตามตัวเนี่ยเราก็ควรที่จะให้น้อยกว่า5ค่ะ
ค่ะ อ๋อมันอยู่ที่ว่าถ้าเรามีก้อนเราต้องให้น้อยกว่าห้า
เออ เพราะว่ามันหมายถึงว่า load ยูริกมันเยอะค่ะเราต้องเอาให้ต่ำ
อ๋อ อ๋อค่ะ
กว่าไอตัวที่ปกติที่ว่าประมาณ6อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเวลาเราตรวจสุขภาพเราจะเห็นในใบตรวจสุขภาพมันก็จะมีว่าห้ามยูริกเกินเท่าไหร่เท่าไหร่
อืมค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปตรวจสุขภาพมาอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะ
อืม ค่ะอ่า
ถ้าไปตรวจสุขภาพมาแต่ว่าไม่ได้ปวดข้ออะไรเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราจะยังไม่ได้เริ่มการรักษาแต่อาจให้คนไข้เนี่ยไปปรับ
ค่ะค่ะ
การปฏิบัติตัวก่อนนะคะอย่างเช่นให้ไปดื่มน้ำเยอะๆนะคะให้ไปหยุดยาบางอย่างที่ทำให้ไอยูริกมันขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าปรับอาหารเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ อืม อืม
ถ้ายังไม่ได้ปวดหรือข้อบ่งชี้อย่างที่หมอบอกมานะคะ
นะคะ
ก็จะยังไม่ได้เริ่มยาลดกรดยูริกค่ะ
อ๋อก็ยังไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ยาลดกรดยูริกเนาะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าบางคนบอกว่าก็กังวลแบบว่า
อืม
สูงมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้วิธีติดตามอาการต่อไปแล้วก็คอยสังเกตอาการด้วยว่ามีปวดมีอะไรไหมก็อาจจะบางทีถ้าตรวจสุขภาพครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตรวจที่ตัวยูริกอย่างเดียวแล้วอาจจะต้องตรวจค่าไตค่าตับอะไรต่างๆร่วมด้วย
อืม อ๋ออ๋อมันรวมกันไปหมดเลย
ใช่ว่ามันมีข้อบ่งชี้ที่ต้องให้หรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเคแล้วนอกจากปวดตัวปวดข้อแล้วอะค่ะมันยังส่งผลอะไรภายในร่างกายของเราอีกไหมคุณหมอ
อืม ค่ะอย่างที่บอกนะคะก็คือมันจะเหมือนไอ้ตัวผลึกเกาเองเนี่ยจะสามารถลงไปที่ไตได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหานิ่วในไตได้ด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ นิ้วในไตอ๋ออันตราย
นิ่วในไต ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยตัวผลึกเกาสามารถกระตุ้นให้ไตอักเสบได้มีคนไข้บางคนนะคะมาถึงเนี่ยมีปัญหาไตไม่ค่อยดีไตวายค่ะแต่ไปตรวจพบก็คือยูริกสูงมานานแต่ว่าไม่ได้รับการรักษานั่นเองนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีการศึกษาวิจัยในปัจจุบันนะคะเพราะว่าตัวยูริกเนี่ยค่ะมันจะไปกระตุ้นเกี่ยวกับความดันในร่างกายด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคนไข้เกาต์เนี่ยมักจะมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ จะสังเกตว่าคนไข้ที่มาหาหมอเนี่ยจะมาเป็นแพ็กเกจถ้ามีเบาหวานจะต้องมีความดันจะต้องมีไขมันแล้วก็จะต้องมีเกาต์ค่ะเหมือนเป็น
ค่ะ เออ เอา
F4 ค่ะจะมาแบบ
เอาไอโฟ
มันจะเป็นโรคที่แบบมาใกล้ๆกันค่ะเพราะจริงๆทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันค่ะมันเกี่ยวกับพวกการเผาผลาญเกี่ยวกับ
อืม อืม
แบบเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายด้วยประมาณนี้ค่ะ
อืม โอ้มันน่ากลัวจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
คำถามยอดฮิตเลยอันเนี้ย
อืม
เป็นเกาต์นี่กินไก่ได้ไหมคะ
อันนี้มีคนไข้มาถามหมอเยอะมากนะคะก็คือถ้าการศึกษาวิจัยปัจจุบันนะคะพบว่าจริงๆเราสามารถที่จะทานไก่ได้นะคะเพราะว่าตัวไก่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มยูริกมากขนาดนั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนไข้บอกอุ้ยหมอแต่ว่าเรากินแล้วปวดอะค่ะไม่ทำยังไงดีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ท่านี้ก็คือถ้ากินแล้วปวดไม่ต้องกินค่ะถ้าถามการศึกษาวิจัยเนี่ย
อ่า
ไม่ได้เพิ่มยูริกเยอะแต่ถ้าเกิดคนไหนกินแล้วปวดไม่ต้องกิน
อ่า ค่ะ
แค่นั้นเลยค่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกันนะคะถ้าอันไหนกินแล้วปวดก็คือไม่ต้องกินกินอ่า
ค่ะ มันต้องกินแต่ว่าถ้าถามแบบที่เขาศึกษามาค่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นกับอีกอันนึงค่ะคือยอดผักด้วยค่ะ
อืม นะคะ อ๋อ
สมัยก่อนเราจะกลัวใช่ไหมคะยอดผักแตงกวาอะไรเราจะไม่อยากกิน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ป้าปัจจุบันข้อมูลก็บอกว่ามันไม่ได้เพิ่มตัวยูริกขนาดนั้นค่ะ
อ๋อไม่เพิ่มอืม
ไม่ได้เพิ่มก็คือมี2อันที่แบบว่าที่มักจะแบบว่ากลัวกันใช่ไหมคะคือพวกไก่กับพวกยอดผักค่ะจริงๆได้แต่ว่าใดๆก็ตามถ้าอะไรคนไข้คนไหนกินแล้วปวดหยุดกินค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค
ไม่เป็นไรเออ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกันแล้วนะคะอ่า
ค่ะ อืมไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะโอเคแล้วอย่างนี้คนที่เป็นโรคเกาต์ค่ะเขาต้องแบบหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนหรือว่าสามารถกินอาหารประเภทไหนได้บ้างคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอันนี้ก็คือมีสิ่งที่ต้องห้ามเยอะมากๆใช่ไหมคะแต่ว่าหมอจะพูดอันที่หลักๆละกันเพื่อให้เราจะสามารถใช้ชีวิตแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
แบบสนุกสนานกับการกินบางอย่างได้บ้างไม่งั้นแบบ
อ่า ใช่
มีคนไข้บอกว่าอย่างนี้จะให้ผมกินอะไรมันจะเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอาไปว่า
อ่า คือฉันเป็นเกาต์ <laughs> อ่า
เอาหลักๆแล้วกันนะคะ อันแรกก็คือเป็นพวกแอลกอฮอล์ค่ะ
อ่า
แอลกอฮอล์อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ไม่ดีต่อสุขภาพด้วย
มันใช่คือยูริกมันจะสูงค่ะแล้วมันจะมีเกี่ยวกับการ
ค่ะ
ขับยูริกทิ้งในร่างกายมันจะไปกวนพวกนั้นค่ะทำให้เป็นเกาต์ได้ง่ายก็คือแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ค่ะ
ค่ะ อืม โอ้เบียร์นี้เป็น
ค่ะชอบไหมคะพิธีกร
<laughs> เลิกทานค่ะ
เลิกทานเอาดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคนะคะอันแรกก็คือเบียร์นะคะอันที่สองก็คือเป็นพวกเนื้อแดงค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้เนื้อแดง
เนื้อแดงเป็นพวกเนื้อวัวหรือก็เนื้อหมูที่แดงๆบางคนบอกไปกลัวไก่ใช่ไหมคะแต่จริงๆเนื้อวัวเนี่ยค่ะ
อ่า ชาบู
จะเป็นตัวที่หนักกว่าอีกนะคะ
อันหนักเลยใช่แล้ว
ค่ะแล้วก็อันต่อมาก็คือจะเป็นพวกเครื่องในสัตว์ค่ะ
<laughs> โอ้ เครื่องในสัตว์
ไม่ค่อยแนะนำนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อันต่อมานะคะก็คือจะเป็นกลุ่มของพวกอาหารทะเลจำพวกปลาหมึกหอยค่ะ
ปลาหมึกหอยยูโอ้ค่ะ
ค่ะ ยูริกสูงเหมือนกันค่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะที่ไม่น่าเชื่อคือพวกของหวานๆค่ะ
ยูริกสูงอืม น้ำตาล
ใช่พวกของหวานๆน้ำตาลเราคิดว่าเอ้ยมันสัมพันธ์กับเบาหวานอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่จริงๆมันมีกลไกการเผาผลาญบางอย่างในร่างกายค่ะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยไปทำให้ยูริกมันสูงค่ะเพราะฉะนั้น้ถ้าเรางดหวานได้เนี่ยช่วยทั้งเรื่องเบาหวานและก็เรื่องเกาต์ได้ด้วยค่ะ
โอ โอ้โอ้อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสรุปให้นะคะ5อย่างนะคะ
อ่าค่ะโอเค
อันแรกนะคะก็คือแอลกอฮอล์นะคะอันที่2นะคะก็คือเนื้อแดงนะคะอันที่3ก็คือเครื่องในสัตว์ค่ะ
อืมห้าอย่าง ค่ะ ค่ะ
อันที่4คือปลาหมึกหอยนะคะแล้วก็อันที่5ก็คือเป็นพวกของหวานๆค่ะเอาเป็นว่า 5อันนี้ขอแล้วกันค่ะแต่อย่างอื่นเดี๋ยวคุยกันนะคะ
อืม อืม โอเค อ่า อ่าคุณหมอคุณ
<laughs> เดี๋ยวว่ากันค่ะ
อ่าคุณหมอโรคเกาต์ขอแล้วนะคะเวลาจะมา
ค่ะ5 อย่างนะคะลดให้หน่อย่ค่ะ
อ่า ใช โอเคแล้วอย่างนี้คนเป็นโรคเกาต์เนี่ยต้องกินยารักษาโรคนานไหมคะคุณหมอ
อืม โอ้อันนี้ก็คือ
อืม
เป็นคำถามพิธีกรนี่เหมือนแบบว่าเตรียมมาอย่างดีมากนะคะเป็นคำถามที่คนไข้ชอบถามมากค่ะ
เออใช
ก็คือมันจะมีการศึกษาวิจัยนะคะอยู่สองแบบสองสกูลใหญ่ๆค่ะ
่ ค่ะ อ่าค่ะ
อันแรกก็คือบอกว่าต้องรักษาไปตลอดชีวิตค่ะ
อืม
นะคะแต่อันที่สองบอกว่า5ปีพอ5ปีแล้วลองหยุดยานะคะมันจะมี2แบบนะคะเพราะว่าที่แต่ทั้งสองอันเนี่ยมันก็จะมีหลักการในการคิด
อ่าค่ะ อืม
นะคะอย่างเช่นที่เขาบอกว่าเราต้องกินไปตลอดชีวิตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเกาอะค่ะมันเกี่ยวกับการเผาผลาญในร่างกายด้วยบางคนเขาเผาผลาญแบบได้ไม่ค่อยดีจริงๆมันก็จะสูงลอยตลอดเพราะงั้นเราควรจะกินยาไปตลอดใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม ใช่จริง ค่ะ
บางคนไปบอกเอ้ยคนไข้ต้องกินยาไปตลอดชีวิตกลัวไหมคะตกใจไหมคะ
กลัว
ไม่อยากกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นอีกอัน่นึงก็บอกอ่ะเดี๋ยวเราลองหยุดได้5ปีแล้วลองหยุดดูค่ะ
ใช อืม
ก็คือหลังจาก5ปีลองหยุดดูถ้ามีเกาต์กำเริบอีกหรือว่ายูริกมันสูงอะไรมากๆค่ะแล้วก็กลับมากิน
อ๋อ
นะคะแต่ว่าก็คือในทางปฏิบัติค่ะส่วนใหญ่หมอจะแจ้งคนไข้ประมาณ5ปีก่อนเหมือนให้เป็นกำลังใจนิดนึงเพราะคนไข้บอกตลอดชีวิตแบบ
อ่า
ไม่ผมไม่สบายใจไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่สบายใจจริงๆอืม
ใช่แต่ว่าถ้า 5ปีแล้วมันยังเป็นอีกอะค่ะแสดงว่าร่างกายเรามันเผาผลาญเกาได้ไม่ดีจริงๆก็อันนี้ขอละกันว่าขอเป็นตลอดชีวิตไปื
อ ม
นะคะ
อย่างนี้
อืม
กินยาไปนานๆมันส่งผลกระทบต่อตับกับไตเราไหมหมอ
เออคนไข้ส่วนใหญ่จะไม่ยอมกินยาเพราะเรื่องนี้เลย
อืม ใช่ ใช
แบบว่ากลัวกระทบต่อตับไตใช่ไหมคะ
่ ค่ะ
อันนี้เราต้องดูอย่างนี้ค่ะอย่างที่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นๆว่าตัวเกาเองเนี่ยไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องปวดข้อแต่ว่าไปกระตุ้นการอักเสบของไตรวมถึงมีนิ่วในไตได้ด้วยดังนั้นจริงๆแล้วการที่เรากินยาเกาเนี่ยมันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาโรคไตด้วยซ้ำค่ะ
อืม อืม โอ้
ถูกไหมคะ
โอเคสบายใจ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยไปกินยาแล้วมีปัญหาค่าตับอักเสบหรือว่าค่าไตขึ้นอันนี้เราก็ต้องมาปรับยาค่ะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามันมียาเกาบางตัวที่อาจจะมีผลกระทบให้ค่าตับหรือว่าค่าไตขึ้นได้เล็กน้อย
อ่า <laughs> ค่ะ อ่ะอ่ะ อืม อืม
ค่ะทีนี้แต่ทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็นของหมอเองอะค่ะถ้ามาตรวจรักษาค่ะหมอจะเช็คนอกจากค่ายูริกแล้วเนี่ยจะเช็คค่าตับค่าไตทุกครั้งถ้ามีปัญหาเนี่ยเราเปลี่ยนยาค่ะก็จะดีขึ้นแล้วก็ปัจจุบันนะคะในตัวเลือกของการให้ยาเกาเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะถ้าตัวนั้นมีปัญหาเราให้ตัวนี้ได้คือไม่อยากให้คนไข้กลัวยาจนไม่กินไปเลยเพราะว่าผลกระทบที่ตามมามันจะมากกว่าค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อถึงต้องก็ต้องรักษาด้วยยาด้วยแหละ
อืม ใช่
หลักอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะอืม
มีคนถามว่าเกาต์กับรูมาตอยด์ต่างกันยังไงคะคุณหมอ
จริงๆทั้งเกาต์และรูมาตอยด์เนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ข้อที่มีการอักเสบเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปมองลึกๆแล้วเนี่ยต่างกันมากๆเลยนะคะตัวเกาต์เนี่ยคือมันเกิดจากการที่มีผลึกของยูริกไปสะสมตามข้อค่ะ
อืม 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 ค่ะ
พวกนี้ถ้าเกิดเราลดพวกผลึกได้ใช่ไหมคะพวกผลึกยูริกคือจากการกินยาก็ดีจากการที่เราดื่มน้ำให้มันช่วยขับยูริกออกไปก็ดีเนี่ยพวกนี้อาการเกาต์ก็จะดีขึ้นแต่ในขณะที่รูมาตอยด์เนี่ยปวดข้อเหมือนกันแต่มันเกิดจากการแพ้ภูมิในร่างกายตัวเองค่ะคือร่างกายเนี่ยปกติเรามีภูมิเนี่ยเพื่อจะไปทำลายเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยเหมือนภูมิมันงงค่ะมันเพี้ยนแทนที่มันจะไปสู้กับเชื้อโรคมันมาสู้กับข้อค่ะทำให้ข้ออักเสบขึ้นมา
ค่ะ อื ม ค่ะ งง อืมที่
เพราะฉะนั้นยาที่ใช้รักษาเนี่ยจะเป็นยาที่ควบคุมเกี่ยวกับพวกภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ลดการอักเสบมากกว่าอันนี้ก็คือต่างกันเลยค่ะ
ภูมิ อืม อืมมันก็จะเป็นในคนละแบบของ
อืม คนละแบบ
ใช
หรือว่าถ้าเรามาดูที่อายุนิดหน่อยนะคะ
่
ถ้าเกาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าสังเกตดูอันนี้ไม่ต้องยังไงลองดูสิคะมักจะเป็นญาติผู้ชายสังเกตไหมคะ
อืม ใช่ ค่ะ
จะเป็นญาติผู้ชายแต่ขณะรูมาตอยด์เนี่ยอาจจะ
เป็น
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ดูผู้หญิงจะดูเยอะๆกว่านิดนึงไหมคะ
ใช่ ใช่
ถ้าเราดู
ค่ะ
แบบนี้ค่ะมันก็มีผลของเรื่องเพศที่เกี่ยวข้องได้ด้วยค่ะ
อืมก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเพศด้วย
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าก็มีทั้งสองญาติทั้งสองคนทั้งพ่อและยาย
ยายเป็นอะไรคะ
<laughs> เออ พ่อเป็นเกายายเป็นรูมาตอยด์เออ
ใช่ไหมคะเอออันเนี้ยก็บางทีเราก็แบบสังเกตได้จากคนใกล้ตัวได้เลยค่ะ
เออ ใช่ เออ โอเคแล้วก็เอาท้ายนี้แล้วนะคะก็
อืม ค่ะ
คุณหมอสิริมาช่วยฝากอะไรกับคนที่กำลังจะรักษาโรคนี้สักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะก็คือ
อืม
โรคเกาต์นะคะเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากๆแล้วก็
อืม
แต่ที่หมอเห็นเนี่ยคือการรักษาที่ให้มันถูกต้องนะคะ หรือว่าให้มันแบบว่า
อืม
หายดีจริงๆเนี่ยมีน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นโรคเกาต์นะคะ อยากจะให้รักษาอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแบบข้อที่มันอักเสบบ่อยๆนะคะทำให้เราทุรนทุรายทำงานไม่ได้นะคะ รวมถึงป้องกัน ในอนาคตในเรื่องของไตหรือความดันก็ดีนะคะแล้วก็อาจจะขอฝากช่องตัวเองนิดนึงแล้วกันนะคะก็คือเป็น TikTok นะคะ
อืม อ้าวได้ค่ะเชิญค่ะ
ชื่อ
ค่ะ
TikTok หมอแอมโรคข้อและแพ้ภูมินะคะ ก็จะมีให้ความรู้เกี่ยวกับเกาต์แล้วก็โรคข้ออักเสบ
ค่ะ
แล้วก็โรคแพ้ภูมิต่างๆอะค่ะ
อื
ก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ถามคำถามได้ค่ะ
ม
แล้วก็จะพยายามตอบให้
อืม โอ้ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอมหรือคุณหมอสิริมาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่แผนกอายุรกรรมนะคะแล้วก็เป็นคุณหมอสาวสวยของเราอีกท่านหนึ่งนะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามช่องคุณหมอแอมแล้วก็ติดตามรายการสมเด็จณศรีราชา
ค่ะ
Channel สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ